นี่หมาล่าของพี่ฟุกนะครับ เดี๋ยวจะเป่าความเผ็ดออกมาให้พี่ฟุกก่อน อ่าไม่เผ็ดละ
มันไม่เผ็ดเหรอ
อืม ไม่เผ็ดเธอ
ไม่ป้าอยู่บ้านปะ พี่จะรู้ไหม
โอ้ยก็อร่อย
อร่อยนะ ไม่เผ็ดเลย
หน่อยบ้างบอก
ลองก็เนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ฟุ๊กเป็นยังไง
อะไรปิดติดขนม
ใหญ่เลย
Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมันละอุ Channel สำหรับคอนเทนต์นี้นะ พี่จะมากระตุ้นต่อมเผ็ดของพวกเดอะแก๊งหน่อยเพราะว่าคอนเทนต์นี้พี่จะมาทำล่าหมา หมาล่า โอ้มีตกใจแหมจังหวะช็อตด้วยนะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับวันนี้เราก็ไปได้ผงหมาล่ามาจากประเทศจีน นะ นี่มันจะมีสูตร หนึ่งบวกสองนะครับผมแล้วก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยวันนี้เราจะมากระตุ้นต่อมเผ็ดกันหน่อยสำหรับวันนี้ใครกินเผ็ดได้มั่ง เกมปัก กินเผ็ดกันได้หมดได้กันหมดนะวันนี้เราจะมาลองนะพี่ไม่สนนะว่าใครกินได้กินไม่ได้เราจะมาเตรียมวัสดุแล้วก็วัตถุดิบนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ผมปรุงรสมาเองนะครับผมบอกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสูตรเฉพาะของช่องมันละอุ Channel นะนะครับผมแล้วตัวนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบต่างๆก็จะเป็นเห็ดเห็ดอะไรวะรู้จักปะ
ออรินจิ
เห็ดออรินจินะครับผมเอานี่ปูซ่าไอฟุกแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดเข็มทอง พันเบคอน นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งกุ้งญี่ปุ่นนะตัวเนี้ยรู้ปะกุ้งอะไร
กุ้งอะไร
อ่ะให้ให้เดากุ้งอะไร กุ้งกุลาร้องไห้ ญี่ปุ่นบ้าล่ะให้ นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หมูคอหมูแล้วก็เป็นไก่นะครับผมโอ้เยอะแยะมากมายวันนี้นะผมจะมาย่าง ให้พวกเดอะแก๊งของผมมันจะทนเผ็ดได้ขนาดไหนทนได้นะขั้นตอนการทำนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นผงหม่าล่าหนึ่งบวกสองเดี๋ยวเราแกะใส่ถาดตัวนี้ก่อนเลย นี่นี่มาดู
แค่นี้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วแหละครับ
กลิ่นเป็นยังไงคะ
กลิ่นกลิ่นหอมหอมอร่อย
หอมหม่าล่านะผมให้
หอมมาก
เอาพี่ออมลองแตะชิมดิ
โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออเออเผ็ดไหม
เดี๋ยวดิเดี๋ยว ธรรมดา
ไอ้ไอ้ปักไอ้ปักมึงเลยนู่นมองกล้องด้วย เออบอกเพื่อนๆหน่อยรสชาติเป็นไง
มันหวานนะ
หวานห่าอะไรพริกไม่มีน้ำตาลมึงโกหก
มัน
มาไอเกม
เลยอะแบบ มีงาด้วยอะ
อร่อยนะเหมือนรสดี
เหมือนรสดี
อย่างนั้นสูตรหนึ่งผมไม่ใช้แล้วผมใช้สูตร สองสองสูตรเลย
เนี่ยที่ขนาดกินนิดเดียวนะ
นี่นะหนึ่งบวกสองอ่ะเราย่างให้มันครบแล้วเดี๋ยวเราก็จะมากินพร้อมๆกันนะการเทน้ำมันสูตรพิเศษของเรานะครับผมมาช่วยกันย่าง
อ่าชีสชีส
นี่อันนี้พม่าปะเนี่ย ย่างกุ้งไง ย่างกุ้งย่างอ่ะนะครับผม
คนจีนย่างกุ้ง
นี่ ลองอันนี้
ก็รอให้มันสุกๆกับ
มาล่าหน่อย
หอมมาก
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 พี่ฟุกเอานี้ทา
เห็ดเลี้ยงจือ
เห็ดหลินจือเหรอมันชื่อเห็ดหลินจือเหรอมั่ว
เห็ดออเรนจี
ออเรนจีเห็ดหลินจือไอ้มั่วไอ้ปักไอ้ปักนี่เป็นตัวมั่วเลย โอเคเดี๋ยวเราถ่าย
ต้องระวังร้อนเลยนะทุกคนเพราะว่าไฟมันแรงมาก
ช่วยทาเลย เอาอันนั้นมาให้เขา
คือกินได้
โอเคอันนี้มันก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ผงมาล่าแต่พี่ใส่เองพี่ใส่เองเอากุ้งมาใส่ก็ลง แบบนี้เลยเหรอ
น่ากินมาก
ทำแบบ
ฟังชอบ
ใส่มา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 ใส่ใส่
โอ้น่ากิน
อันนี้ด้วย
นี่ด้วย
Two hours later.
เสร็จแล้วนะครับสำหรับหม่าล่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูว่ารสชาติหม่าล่าจะเป็นยังไงเอ้ากิน ใจเย็นอย่าอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันไอ้โฟกไอ้โฟกไอ้โฟกโฟกเอาอันไหนโฟกหยิบเลย
อันนี้กุ้ง
ไอ้โฟกให้โฟก
อันนี้เห็ดเข็มทองกินละ
กุ้ง
อืม อร่อย
มา
ล่ามึงก็
เยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริง มึงกินทำไมกูมีอะไร
พี่ฟุกเป็นยังไงคะพี่ฟุกไปตรงนี้ไปตรงนี้พี่ฟุกเป็นยังไง
เป็นไงบอกเพื่อนไปก่อน บอกเพื่อนไป
หันมาบอกก่อนเป็นยังไง
เผ็ด
ไอ้มึงไปกินอ่ะดูแล้วมันไปกินอันที่เผ็ดอันที่ไม่เผ็ดกูก็ย่างให้มึงอยู่ เออค่อยๆกินกันไม่ต้องรีบ
เป็นยังไงคะอร่อยมาก พี่ฟุก พี่ฟุกเป็นยังไงคะ
มันเผ็ด
ไหนมองเน่นก่อน มันเผ็ดเหรอคะ
เผ็ด
ไหนพี่ฟุกพี่ฟุก
เอา
มันเผ็ด เผ็ด
เน่
พี่
เน่
ไม่เผ็ดเลย
เกม
ไอ้ปักเป็นไงน้ำหมดแล้วกูเลยบอกมึงให้ไม่ต้องกินเลย
ยังไม่เผ็ดเลย
นี่มึงดูพี่ฟุก นี่มึงดูพี่ฟุกไม่เผ็ดเลยอันนี้หมาล่าของพี่ฟุกนะครับเดี๋ยวจะเป่าความเผ็ดออกมาให้พี่ฟุกก่อน อ่าไม่เผ็ดละ
มันไม่เผ็ดเหรอ
อืมไม่เผ็ดเธอ
ไม่ป้าอยู่บ้านปะ
โอ้ยคนอร่อย
ไม่เผ็ดเลย
หน่อยบ้างบอกกล้องเอ๊ะบอกเนี่ยบอกเพื่อนๆเป็นไงบอกเนี่ย
มองเน็ต พี่ฟุกมองกล้องก่อน
มันเผ็ดเนอะ
ดูดู
พี่ฟุกเป็นยังไง
อะไรบิดติดขนม
เผ็ดมาก
มันเผ็ด ไม่เผ็ดเลย เผ็ดไหม
เอาเนี่ย
ขวดแก้วสิบบาทอ่ะ
มัน
ไม่เผ็ดเลย
ดูดบลูทูธอ่ะดูดน้ำบลูทูธดูน้ำบลูทูธนี่ดูดูดูน้ำบลูทูธ
เผ็ดมันออกมา
อยากกินน้ำแบบซี่
อ่ามันเผ็ด ดูความเผ็ดของหมาล่าอะไรแข็ง
อร่อยไหมคะ
เยี่ยมจริงๆ
เออ
เนี่ยเนี่ย
ไม่เผ็ดไม้ดิ
เฮ้ยอย่าเช็ดเสื้อกู มึงเช็ดเสื้อกูทำไม เพื่อนๆดูดูดูเผ็ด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 เอาให้เช็ดอีกที เช็ด เผ็ด เอา
ไม้
ถือถือเดี๋ยวจะไปเอากระดาษทิชชู่ให้ อ่ะสำหรับวันนี้นะหมาล่าที่ ซื้อผงแล้วก็มาทำเองก็ อร่อยดีเหมือนกันให้ ปักเป็นคนปิดช่องให้พี่หน่อยเอามาให้ปักปิดช่อง
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องมันระอุ Channel นะครับ
เปล่านะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กระดิ่งตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยอ้าวพี่ออมปิดช่องเบิ้ลอีกทีนะเดี๋ยวให้พี่ออมวันนี้ผมไม่ปิดนะให้พี่ออมปิดเลย
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องมันระอุ
Channel
ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย